สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มา react กรกุลขอเยอะมากว่ากรกุลต้องมาแล้วแหละ แฟนช่องเราป้ายยาเก่งมาก อันนี้ก็จะเป็น react แบบว่า real ๆเลย เพราะว่าเรายังไม่เคยเสพโมเมนต์เราไม่รู้อะไรทุกคนคอมเมนต์บอกขายป้ายยาเราได้เลยนะคะ แฟนๆกรกุล เริ่มดูเลย
อืม
กรกุล
กรกุล
หวานกระจายกันหมด
คนที่ชื่อกุลเป็นน้องแน่
อ่ะอ่ะพิมพ์เหมือนกัน
ๆอ่ะคุณว่าอายุเท่าไหร่
เดาเหรอ
ก่อนน่าจะอายุ
ยี่สิบสอง
ยี่สิบป่าป่า
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดเออยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
อันนี้ก็คือเกิดการเดาทุกคนคอมเมนต์ป้ายบอกป้ายยาได้นะ
อืม
ติด skinship กันเหรอ
เฮ้ยทำไมหน้าเป็นงั้น
คนใส่เอฟเฟกต์เหรอ
เอ็นดูอ่ะ
อย่าไออ้วน
อย่าไอ้อ้วน
อุ๊ย กล้องถ่ายอยู่นี่หว่า เพลงกันบิวอะ วันอ้อนแห่งชาติเหรอคะ
อืม
ติด skinship จัง
หน่วย ต้องใส่เสื้ออะไรอ่ะ
โอ้โห โคตรเอวลอยอ่ะ คนสวยมากเลยว่ะ
อุ้ยแว่นมานี่มา
แว่นมานี่มา
ไม่ใช่ กินคอหมูย่างดีกว่า
ฮะ คอหมู เอ๊ะ
เอ๊ะ
เขินคอหมูย่างมาก
อืม เอ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆพี่ฟังก่อน
เฮ้ย ใจเย็นพี่ พี่ฟังก่อนพี่ พี่ฟังก่อนพี่ เฮ้ย เมื่อกี้เอาปากจุ๊บกันเหรอ อีกทีสิ
หึ
โดนไหมนะ
มึงเห็นที่ที่กูเห็นปะ
เอิมโดนไหมนะ ฮะ แล้วเมื่อกี้กอดกัน สาววายตาดีมาก แล้วเพื่อนอ้อนกันอย่างนั้นเหรอ อันนี้ไม่รู้
เรากลับบ้านกันนะบ๊ายบาย กลับหล่อจริงไหมจริง
อืม
กลับเร็วจัง รอรอรอ
Yeah baby baby
เหมาะสมกันมากนะคะเผื่อยังไม่รู้ตัว หรือรู้มีมวลนะคะ มีมวลความสุข กรกุลมันมีอยู่จริง
แหวนคู่
แหวนคู่
ทำไมถึงมีแหวนคู่
เฮ้ย คู่จริง ลูกมงกุฎเนี่ยทำไมถึงมีแหวนคู่
โอ้ยเปิดตาเปิดเปิดมาเปิดมาเปิดมาคือแบบ
บอกแล้วกรกุลมันมีจริง
มัน
หมอ
ตอนคุยมีจริงเขาบอกกันมาริงติงตองกันนะ
สปาริงติงตอง
มาถ่ายรูปกับแฟนเลย
กรกุลเพื่อนไม่จริง
เป็นเพื่อนกันฉันบอกว่าเป็นน้องไปแล้ว
เอาเหรอ เออว่ะ เราก็พูดไปเรื่อยนะทุกคน
เอ๊ะ
เฮ้ย
ศูนย์สี่คืออะไรอย่าบอกนะเกิดปีศูนย์สี่แล้วเป็นน้องเราหมดเลย
อ๋อ เปิดศูนย์สี่ทั้งสองคน
ไม่รู้ว่าศูนย์สี่คืออะไรศูนย์สี่กินมากบอกตรง
กูว่าใช่แล้วอืมกุลก็กุลเอ้ย
ก่อนกุล
ก่อนชอบมองสายตามนี้กับกุลอะ
มีเล่ห์นะ
ก่อนชอบก่อนเหรอ
มันก็ขนาดนี้แล้วปะ
แฟนๆคู่นี้ก่อนชอบก่อน เอ้ย ก่อนชอบก่อนใช่ไหมคะ
คุณต้องตั้งชื่อเรียกแทนกันกับแฟน จะตั้งชื่อว่าอะไร สมมติว่าไอ
อุ้ย
เขาเรียกว่าไอ้อ้วนนี่
เออ ใช่
ใช่ไหมคะ
ในเรียกกันแบบแทนสรรพนามอะไรเงี้ยครับไม่ค่อยแบบว่าเบบีอ้วงอะไรเท่าไหร่
มันเข้า มันดูเข้าปากมากเลยอะ
อืม รู้ว่าไม่ใช่แหละ
ชอบ
อ้วง
กูไม่ใช่แหละ
ให้เรียกว่าที่รักครับ
อ้าย
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
เป็นคนโรแมนติกอะ
อืมกูว่าไม่ใช่ละ
ถ้าคุณต้องตั้งชื่อเรียกแทนกัน
กูว่าไม่ใช่ละมึงว่าปะ
อืม
อืม
ไม่เขินหรอกนะ เขาถ่ายให้กันเหรอ
อืม
นี่
เขาบอกว่าแสดงความเป็นเจ้าของให้ไปไปเรียบแบบในเฟรมอะไรเงี้ย
ก็จริงๆถ่ายไม่ติดตัวเองก็ได้นะแต่คือเขาแสดงความเป็นเจ้าของ
อืม นี่แหละ
ไอ้ เนี่ย
แอบมองนิดหน่อยแต่ตั้งใจแอบถ่ายเพราะมุมองศามันได้ ถ้าถ่ายหน้าตัวเองก็ไงอย่างนี้ปะแต่อันนี้เหลือบๆให้เห็นเขาด้วย
อืม
ไม่เนียนไม่เนียน
ใส่เนี่ยลูกกระตาดำอะมองเหลไปทางนี้นะ <laughs>
อืม ไม่เนียนไม่เนียนไม่เนียนอย่ามาลองข่าววะ อืม
หน้าชัด หลังแฟน
นี้ใส่
อันนี้รู้สึกว่าเห็นอะฉันรู้สึกว่าแบ่งโพชัดเจนนะมันจะเป็นกุลก่อนไม่ได้อะ มันต้องกรกุลเท่านั้น หรือจะมีคนส่วนโพ ไม่เป็นไรค่ะเราเห็นต่างได้ ให้ฟิวคนดังแอบคบกันอยู่ค่ะแต่ไม่รอดดิสแพด <laughs> กูจะรู้ว่าดิสแพด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูชอบดิสแพดว่ะ เดี๋ยวมึงดูเลยนะ ข้าวหัวใจวางไว้ตรงนี้ไม่บอกหัวใจ อยู่ที่อยู่ตรงกลาง
อืม
แฟนแฟร์ อืม
อ
ผืมคือทางออก
ม นาทีทางออกนะ
อ๋อ
อืม แน่แอบคบกันปะเนี่ย
ซ่อนอีกคนหนึ่งไว้ในโพสต์อ๋อแบบอยู่ข้างในในอะเหรอ ฮะ
ปักหมุดลูกคู่
ฮะ เฮ้ย เอ๊ะ
ขี้อ้อนหรือโดนอ้อน
คีออนอ่ะ
โดนอ้อนครับ อ้อนมาจะได้อ้อนกลับครับ
อืม
คีออน
เป็นคนขี้อ้อนมากที่สุดเลยไม่ต้องไม่ต้องเป็นตัวกับเรานะแบบ
โชกุนโชกุนครับโชกุนจะขี้อ้อน
หรอ
เขาจะเป็นคนแบบว่า รู้ว่าถ้าเขาอยากได้อะไรเขาจะต้องแบบอ้อนหน่อยเขาจะมีแบบโมโม moment แบบอ้อนพี่คิมอ้อนพี่กันบ่อย
อะไรอะเขาชอบเขาชอบอ้อนอะไรอะอันนี้
บ้านคลิปน่ารักอะ
ก็
แอบเมาให้ฟังหน่อยได้ไหม
ได้ครับเขาก็จะ แบบอยากกินอะไรเขาจะแบบอ้อนให้แบบเออฝากซื้อหน่อยหรือว่าแบบจะขอโทษอะไรเขาจะแบบเออเปิดมุมที่แบบจริงใจแบบมุมอ้อนใส่ เออ
ขี้อ้อนหรือโดนอ้อน
แพ้เลยดิ
แล้วเขาแพ้พวกแพ้โดนอ้อนซะด้วย
โดนอ้อนครับ
อื
แล้วใครชอบอ้อนก็โชกุนไง
ม โจกุล เขาลองมงปะ ทีแรกพูดว่าถ้าถ้าถามว่าชอบอ่าชอบอ้อนหรือชอบโดนอ้อนใช่ไหมตอบว่าโชกุนจบ
อืมแต่จริงๆเขาก็เหมือนชอบอ้อนนะเห็นปะชอบไปโซกไปไซ
อืม
เขาบอกว่าถ้าอ้อนมาจะได้อ้อนกลับ
อะไรกันนะ อะไรกันสิ อ๋อถ้าเต้นเปิดเพลงก็คือมองหน้ากันเลย
แล้วมาทำหน้าอย่างนั้นนะ ยิ้มทำไมอ่ะ
มึงสาววายอยู่ข้างหลังเมื่อกี้กูเห็นบิด กำลังใจสามพันเปอร์เซ็นต์โอ้โห กำลังใจน่ารักจัง
ยิ้มอีกดิ ให้คนเดียวด้วยนะประเด็นอะ ถ้าเดินไปแล้วสะดุดนี่คือฮาเลยนะ คือไม่มองเลยแล้วอะ
ปัญหาของผมคือหยุดยิ้มไม่ได้เลยค่ะ
ดูดิ เอ้า ได้ดูคนนี้
<laughs> มีคนท็อป
มีคนท้องแม่ สักด้วย
เฮ้ย ขนาดนั้นก็สิ่งเลยเธอ
สิ่งไปเถอะ ร้องผ่านหยิบไมค์ไปเลย
ตอนโชกุนไม่อยู่
อย่าโบร ไอ้กุลเนี่ย จะแบบ งั้นให้มันรับผิดชอบในในในถุง
A few moments later.
ทำไมอ่ะเหงื่อแตกเหรอ อะไรนะ คลิปแมว อะไรแมวนะ ดูคลิปแมว ดูคลิปแมวเราร้องไห้ หนาวอ่ะ แม่หยิบเสื้อโค้ทให้มาหน่อย
นี่
ที่ที่นี่เหรอ มัมหมี่นั่นแหละ มาเถอะหน้า เอามาจากไหนเนี่ย เอาไป
นี่คือให้หยิบมาให้เพื่อเอาไปให้กุล
ตอนโชกุนไม่อยู่
อย่าโบร
อืมเดี๋ยวของเข้าบ้านคู่กันเหมือนไอ้นั่นปะมึง เหมือนปะ เรื่องของใช้ในบ้านนะเหมือนไอ้นั่นปะ
เหมือนนะ แฟนจ๋านะ
อืม
คือแฟนๆร้องตามด้วย เฮ้ย
อย่า
เฮ้ย ชอบ
ตอบก่อนชอบไหมลูก เอาดีอย่าทำอย่างนั้น
เฮ้ย แกสาววายขอให้รักกันจริง อยู่โซคิวพอดีไงมึง ก่อนในกล้องฟิล์ม ก่อนในกล้องแฟน
โอ้
กูชอบคนโพสต์คลิปอะไรแบบแบบนี้มากเลยอะแบบ กลมกล่อมเอ้ยอร่อยกลมกล่อมลองชิมดูอ๋อเรากำลังชิมอยู่ตอนนี้
ดูดิ
คนสวยค่ะไปเปล่า
แรงจริง
ชุดอะไรอะใส่อีกนะ
อืมดูดิ
โหโคตรเซ็กซี่เลยเฮีย
จริตการเต้นแบบอื้อหือ
โห
เขาเลือกที่จะอยู่ครับเราขาดเขาไปไม่ได้หรอกครับ ผมอยู่คนเดียวไม่เป็น
อืม
อยู่คนเดียวไม่เป็น
อืมดูจริตดีมึง กระดุมเม็ดแรกที่สะดือปะ
เราเลือกที่จะอยู่ครับเราขาดเขาไปไม่ได้หรอกครับ
แล้วคู่นี้น่ารักทั้งสองคนเลยนะ
ผมอยู่คนเดียวไม่เป็น
อืม
คนที่ก่อนมองแบบหล่อน่ารักอะ คือน่ารักเออไม่รู้ดิ
อืม
หล่อน่ารักอะ เป็นไทยนะ
เออ มีเสน่ห์อ่ะ
อืม ไม่เรียกหมาเลย
เออ ส่วนกุลอะดูเป็นคนน่ารักบอกแบ็ค หน้าหน้าทะนุถนอมน่าดูแลอะ
จะมองเป็นคนสวยคนสวยที่น่ารักอะจริตคนสวยเลยอะ
เออ
ก็จะแบบว่าแบบ อันนี้เรื่องจริงด้วยอันนี้เรื่องจริง confirm นะ
ฮะ
confirm นะ
เฮ้ย
ใช่เขาเขาชอบมาทำใกล้ๆรักกันจริงๆเลยครับคือการจุ๊บกันคือเป็นเรื่องแบบขำๆมากๆโชกุนที่เป็นแบบ
เฮ้ย ผีไม่ผลักวะ การจุบกรรมเป็นเรื่องข
คนที่จะคอยส่งพ
เป็นเรื่องขำๆ
ำ
ลังบวกให้เพื่อนๆอะไรเงี้ยครับทำอะไรกันก็จะแบบว่าแบบ
ๆไม่ขำเราไม่ขำ
เราไม่ขำด้วย
อันนี้เรื่องจริงด้วยอันนี้เรื่องจริง confirm นะ
เราไม่ตลกกับสิ่งที่คุณทำเราจะจะบ้าถ้าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันทำให้สาววายเป็นบ้าเลย
confirm นะใช่เขาเขาชอบมาทำใกล้ๆรักกันจริงๆเลยครับคือการจุ๊บกันคือเป็นเรื่องแบบ ขำๆมากๆโชกุนที่เป็นแบบคนที่จะคอยส่งพลังบวกให้เพื่อนๆอะไรเงี้ยครับทำอะไรกันก็จะแบบว่าแบบ
เฮ้ย
อันนี้เรื่องจริงด้วยอันนี้เรื่องจริง confirm นะ
เราไม่ตลกกับสิ่งที่คุณทำจริงๆเราสาววายจะจะ
confirm นะ ใช่เขาเขาชอบมาทำใกล้ๆ
เราไม่
เครซี่
รักกันจริงๆเลยครับคือการจุ๊บกันคือเป็นโชกุนชอบมากเลยเหรอเพลง
ขำ
สุดๆเลยใช่ไหม ดรีมแกว
ฮะ บิ๊กเกิล
อ๋อ
โหมาเอ้ย อื
อืม
ม จริตกูให้ล้านเต็มสิบอะ
โอ้โหแมงทาปักปักปักอะ
แฟนผมสวยอะครับ
โชกุนชอบมากเลยเหรอเพลงนี้ เสื้อดำครับ เราอยู่ในสถานที่ศึกษา
อันนี้ชื่อว่า
แว่นมานี่มา
คนนี้จิวะ
안녕하세요 ชื่อโชกุนออสการ์เอ็ดเวิร์ดวุฒนาเศรษฐ์ครับ
อ๋อญี่ปุ่นอีกแล้ว
สวัสดีครับทุกคนชื่อโชกุนนะครับ อายุ ยี่สิบ ปี เกรดมีไว้ลุ้น ส่วนครูมีไว้รัก
ยี่สิบเอ็ดจริงด้วยยี่สิบเอ็ดจุดสอง
ปีนี้ยี่สิบสองเลย
เก็บมีไว้ลุ้นแต่คุณมีไว้อะ เดือนสิบนั่น
ปีนี้ยี่สิบสามแล้ว
เออ
เราอยู่ในสถานที่ศึกษา
อันนี้ชื่อว่า
แว่นมานี่มาเฮียเข้ากับแว่นมันไปนะ
อืม
ตอนซ้อม
เฮียแว่นมานี่มาจริงด้วย เพราะมีคนนอกบทไปเยอะเลยค่ะผู้กำกับ
ตอนร้องจริง
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
น่ารักเหรอ
เออน่ารักอ่ะ กูสาววาจะบ้ากันตายแล้วจากเสียงกรี๊ดอ่ะ กู
เอา
เอารูปมาจากไหนอ่ะ
ชัดขนาดนั้นเลยเหรอ ชัดมาก
แท็กโชกุนลองขอดูครับ
โชกุนค่ะ
เอ้ย อะไรเนี่ย
อืม น่ารักไปเมื่อกี้ อืม
<laughs>
เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ
ภาพลักษณ์ อืม สวยบวกหล่อตายหนังหน้า
นั่งหน้าเลย
เฮ้ยมีแม่เอกกับไม่ถูกข้างบนมึง หนังหน้า เปี้ยหรือเปล่า ภาพลักษณ์หรือภาพรัก
แคปชั่นแบบว่าภาพลักษณ์
เฮ้ย อ๋อ อีกมุมหนึ่ง ทั้งวงชิปเหรอ
บ้า มันจะฟินกันไปใหญ่
อย่าแกล้งสาววายกูขอให้รักกันจริง
นี่เอาตัวไปให้เขาเห็นปะ
สรุปเขารักกันจริงอยู่แล้ว
อ้าว
<laughs>
เนี่ยเอาตัวไปอยู่ในสายตา
กูชอบ
นี่เดินมากเลย
กูชอบงานสายตาเขาดู เจ้าเล่ห์อะ
อืม นี่นี่อย่างนี้อย่างนี้ได้ปะ
ทำสายตาอย่างเงี้ยกูต่อหน้านะกูตายอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาใกล้กู
ตายเหมือนกัน
แล้วพี่กรณ์ชอบหมาไม่ชอบหนูบ้างเหรอ มีคนทำไมอ่ะพี่กรณ์ ไม่ใช่หนูนี่นะ
อ่ะยังไม่มีใครพูดเลยเลย
ไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮียมึงซีทูข้างในเหรอ หุ่นดีจังเอวเล็กกว่าเราอีกไหม หุ่นเอวบางมากอ่ะ
กลัวตำรวจ
ก็คือเวลาสมมติแบบเพื่อนพูดอะไรมาคือเราแบบอยากให้แบบสถานการณ์มันไม่ตึงเครียดเกินไปครับอยากให้มัน soft ลงก็จะแบบว่าขอบคุณนะอะไรเงี้ยตาแบบทำแบบไม่ธรรมชาติอะไรเงี้ยไม่ก็เมี้ยวไม่ก็เอ๊ะไม่ก็แงะอะไรเงี้ย
ฮะ
ก็ดู soft ลงอยู่นะ อ่า
บอก
ไม่ใช่คนตลกนะเป็นคนขายหล่ออะไรเงี้ย
ไม่รู้
เนี่ย
ตลกเลย
ปกติปกติคือเมี่ยวอย่างนี้ตลอดไหมคะ หรือว่ามีท่าอื่นๆด้วย
ขอบคุณนะพอแล้วทุกคน
ปกตินี่จะจบท้ายประโยคด้วยยังไงคะ เวลาพูดกับเพื่อนสมมติไหน
ก็คือ ก็คือเวลาสมมติแบบเพื่อนพูดอะไรมาคือเราแบบอยากให้แบบสถานการณ์มันไม่ตึงเครียดเกินไปครับอยากให้มัน soft ลงก็จะแบบว่าขอบคุณนะอะไรเงี้ยตาแบบทำแบบไม่ธรรมชาติอะไรเงี้ยไม่ก็เมี้ยวไม่ก็เอ๊ะไม่ก็แงะอะไรเงี้ย
ขอบคุณนะ
ก็ดู soft ลงอยู่นะ
เขาชอบใจอะไรเขา
อ่า คือเรายัง
เฮ้ย
การที่คุณทำแบบนี้
การที่คุณเออการที่คุณทำแบบนี้คือยังไงตะไบกันไกล ชี้ได้ทุกอย่างชี้ หวานใจเหรอ แต่ก่อนแรงมากติดในการสยาม จบแล้วค่ะทุกคนจบแล้วคู่นี้ที่เราดูมวนอะพอดูเรื่อยๆเรื่อยๆขึ้นอะ คือเราต้องรอติดตาม อี พี ต่อไปว่ามันจะเป็นยังไง ถ้าทุกคนแบบมีคลิปพอๆฟินๆส่งมาได้ทาง TikTok ได้เลยนะคะ เจอกัน อี พี ต่อไปนะคะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์พูดคุยได้นะคะ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ บ๊ายบาย